สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูเอาแบบชุดนอนเซ็กซี่มาให้เพื่อนๆดูนะคะ รุ่นนี้นะคะ 1 ชุดจะมี 2 ชิ้นค่ะเพื่อนๆ จะมีจีสติงแถมให้ฟรีนะคะ จะมีสีรวมทั้งหมด 6 สีค่ะ ราคาชุดละ 119 บาทค่ะ รวมส่งแล้วนะคะ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้นชุดกับจีสติงค่ะ มีรอบอกตั้งแต่ 30 ถึง 44 นิ้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ชูจะให้ดูสีแรกเลยนะคะ สีแรกคือสีดำค่ะ สีดำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีดำนะคะ เดี๋ยวพี่ชูให้ดูงานจริงค่ะ สินค้าของพี่ชูตรงแบบนะคะ นี่ค่ะ สีดำค่ะ สายปรับสั้นยาวได้นะคะ มีรอบอกตั้งแต่ 30 ถึง 44 นิ้วค่ะ 1 ชุดได้ 2 ชิ้นค่ะ ราคา 119 บาท รวมส่งค่ะ สีต่อไปนะคะ สีต่อไปคือสีแดงค่ะเพื่อนๆ สีแดงค่ะ งานจริงค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เซ็กซี่ สีแดงค่ะ มีสายปรับสั้นยาวได้นะคะ มีรอบอกตั้งแต่ 30 จนถึง 44 นิ้วค่ะ 1 ชุดได้ 2 ชิ้นค่ะ ได้ชุดกับจีสติงนะคะ ราคาชุดละ 119 บาทค่ะ สีต่อไปค่ะ สีต่อไปเป็นสีม่วงค่ะเพื่อนๆ สีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะเพื่อนๆ สายปรับสั้นยาวได้นะคะ ราคาชุดละ 119 บาท 1 ชุดได้ 2 ชิ้นค่ะ ชุดกับจีสติงนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีบานเย็นค่ะ สีเดียวกับที่หุ่นใส่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีบานเย็นค่ะ งานจริงค่ะเพื่อนๆ สีบานเย็นค่ะ สายปรับสั้นยาวได้ค่ะ 1 ชุดได้ 2 ชิ้นค่ะ สีสันสวยงามสดใสค่ะ ใส่สีไหนก็เซ็กซี่นะคะเพื่อนๆ สีบานเย็นค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ เห็นไหมคะ สีชมพูอ่อนค่ะเพื่อนๆ งานจริงสวยมากๆเลยค่ะ สีหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีชมพูอ่อนค่ะ สีต่อไปเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ เป็นสีขาวค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวจะ มองเห็นไหมคะ เป็นสีขาว งานจริงค่ะเพื่อนๆ สีขาวสวยค่ะ เซ็กซี่ มีรอบอกตั้งแต่ 30 ถึง 44 นิ้วนะคะ 1 ชุดได้ 2 ชิ้นค่ะ ได้ชุดกับจีสติงนะคะ ราคารวมส่งชุดละ 119 บาทค่ะ สินค้ามีพร้อมส่งทุกสีนะคะ เดี๋ยวพี่ชูจะทยอย เอาแบบมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆสนใจสามารถทักไลน์ของพี่ชูได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่รับชม วันนี้พี่ชูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน